ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งสองสิน พารวย ทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนล่างครับ เลขเด่นบนล่างประจำวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ เลขเด่นบนล่างเก้าคู่ตรงเนาะครับ เก้าคู่ตรง สามารถมาได้ทั้งบนและล่างเนาะครับ ครับ ก็มาเบิ่งกันเลยครับ เด่นบนล่างประจำงวดวันที่ 1 เดือน 7 พ.ศ. 2568 ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับ เด่น 4 กับ 7 ครับ เด่น 4 กับ 7 วิ่ง วิ่งบนล่าง 7 ครับ คิดว่าเลข 7 มาแรงครับ เพราะว่าส้นกันที่เลข 7 4 กับ 7 เลข 7 ส้นหลายกว่าครับ เด่น 7 ครับ วิ่ง 7 ตัวเดียวครับ สำหรับเลขเด่นบนล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่นเก้าคู่ครับ เด่นเก้าคู่ตรง เด่นเก้าคู่ 46 47 46 47ครับ 67 67 87 87 75 70 75 70 75 70 84 84 44 77 44 77ครับ เดี๋ยวเบิ้ลงวดนี้มีโอกาสมาเบิ้ลได้ครับ 44 77เป็นชุดเต็ม9คู่ตรง เด่น3คู่ตรงครับ เล่น3คู่ตรง46 47 67ครับ3คู่ตรง เน้นไปทางเลขบนได้ครับ เด่นบนล่างแต่ว่าเน้นบนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเลข ข้างล่างมัน ดับสายแข็งดับ7เนาะครับ แต่ก็มาล่างได้ครับ ครับ ครับ สามคู่ตรงบนล่างครับ ออกมาเนาะ ครับ ออก ออกนะ แคปหน้าจอได้ครับ บัดนี้ แคปหน้าจอ แคปหน้าจอครับ ครับ สำหรับเลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่น 2 ตัวมา 1 ตัว เด่น 4 กับ 7 ครับ วิ่ง 7 ตัวเดียวครับ เน้นมาทางเลข 7 เนาะครับ 7 ตัวเดียว เด่นครับ ล่าง 7 ตัวเดียว สำหรับเลขจับคู่ก็มี 46 47 67 87 75 70 84 44 77 ครับ ชุดเด่น ชุดเน้น ชุดฟันธง สามคู่ตรงครับ 46 47 67 ครับ 46 47 67 เด่นบนล่างครับ ครับ สำหรับเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเด้อครับ จงพิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับ ผู้ใดยังบ่ทันได้เลขไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ เพื่อมักเพื่อชอบเนาะครับเนาะ คันถูกอกถูกใจ มันเข้ากับเลขเจ้าของก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปก่อนเนาะครับเนาะ เลขสิเข้าหรือสิหลุดก็กดเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องสิน พารวยนำเด้อครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมทางช่องสิน พารวยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเสี่ยงโชคเลขไหนเบอร์ใดก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีเด้อครับ สวัสดีครับ